สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทั้งช่องค่ะ ก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และช่อง The Tarot of the Prince ช่อง 12 ราศี ท่านใดเข้าไปรับชมก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ มาค่ะในวันนี้วันอาทิตย์นะคะ มาเช็คพลังงานของทุกๆคนกันค่ะว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในวัน 2 วันนี้แหละ พลังงานของทุกๆคนเป็นอย่างไรบ้าง เช็คพลังงานกันในทุกๆวันนะคะ เรื่องราวอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เสมอเลย เรามาดูซิว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ เร็วๆนี้นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้ค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้ 2-3 วันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะ Two of Cups ค่ะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ 2-3 วันนี้มันจะเกิดพลังงานความรู้สึกความโรแมนติกเกิดขึ้น เกิดเรื่องราวของใครบางคนที่กำลังกลับมาในความสัมพันธ์ หรือคุณมีความรู้สึกของการเชื่อมโยงความรักความผูกพันของ Soul Connection หรือว่า Twin Flame เขาเรียกว่าความผูกพันในระดับที่ลึกซึ้งเกิดขึ้นแล้ว บางอย่างที่รู้สึกว่ารอคอยนะคะ ความแตกต่าง ความหยินหยางอะไรก็ตามค่ะ ที่รอคอยนั้นมันกำลังจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ มันจะเป็นเรื่องแปลกที่คุณรู้สึกว่าหัวใจของคุณรอคอยการเติมเต็มของใครสักคนหนึ่ง มันเป็นเรื่องราวของจิตวิญญาณที่มีความเชื่อมโยงของกันและกัน รอคอยการเดินทางมาพบเจอกัน รอคอยการได้จูนได้ปรับในความสัมพันธ์บางอย่าง ที่มันซับซ้อนก่อนหน้านี้ หรือที่มันกำลังรอคำตอบของหัวใจ หัวใจที่ผูกพัน หัวใจที่รู้สึกถึงแม้ยามห่างไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความฝัน ความรู้สึกบางอย่างทรายจาก Earth Sign จาก Nature Sign หรือ Angel หรือ Divine ในตัวตนของคุณนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ใบแรกก็เป็น Two of Cups เลยทีเดียว นี่พลังงานความรู้สึกของสัญญาณบางอย่างส่งตรงมาถึงคุณแล้ว หรือว่าในช่วงนี้คุณกำลังรู้สึกโรแมนติกนะคะ ไปท่องเที่ยว กับ คนรักก็ได้นะคะ อาจจะมีช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกในช่วง weekly นี้นะคะ ในช่วงแบบ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ มีความสุขความโรแมนติกเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน 2-3 วันนี้นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะ 2-3 วันนี้ Page of Cups ค่ะ มันจะมีกิจกรรมใหม่ๆ adventure ใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณนะคะ เขาเรียกว่าอาจจะมีใครมาขอพบเจอคุณก็ได้นะคะ มีใครต้องการเจอ มีใครต้องการนัดเดท หรือว่ามีใครมาสารภาพรักสารภาพความในใจ มีใครต้องการที่จะจีบคุณ แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าช่วงนี้ 2-3 วันนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์รู้สึกว่าอยากที่จะออกไปทำอะไรข้างนอก อยากจะเดินทางไปตรงนี้ อยากที่จะไปนั่งร้านกาแฟตรงนี้ อยากไป enjoy ตรงนี้ ไปได้เลยนะคะ Page of Cup เป็นการหาโอกาสที่จะได้ออกไป hang out ออกไป dating นะคะ อะไรแบบนี้ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ มันมีสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาเหมือนกับว่าบางสิ่งที่คุณรอคอยที่คุณรู้สึกได้ และหรือนะคะ มีใครบางคนที่จะกำลังที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่แต่งตัวดูดี มีลุคการแต่งตัวที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อาจจะชอบแต่งตัวเป็น หรือว่าเป็นคนไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าก็ได้ แต่ดูอ่อนกว่าวัยสมวัยนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 2-3 วันนี้ 10 ไม้เท้านะคะ ขออภัยค่ะ 10 ดาบนะคะ Ten of Swords 10 ดาบ บางอย่างที่คุณรู้สึกว่ากำลัง อยากที่จะได้คำตอบ แล้วก็กำลังที่จะค้นหานั้น คุณรู้สึกสัมผัสได้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน 2-3 วันนี้ค่ะ เหมือนว่า สิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวัง อย่าเพิ่งท้อไปนะคะ บางเรื่องต้องใช้เวลาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความใฝ่ฝันที่รอคอย ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าการเงินก็ตาม แล้วก็เรื่องของความรักก็ตาม บางสิ่งบางอย่างจะต้องใช้ ความรู้สึก ใช้ การกระทำอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเพื่อรอคอย มันมีบางอย่างที่ใครบางคนที่คุณ เดินจากมาหรือว่าตัดจบมานั้นนะคะ เขาคิดถึงแล้วก็รู้สึกถึงคุณ รอคอยที่จะได้แบบได้คุยได้ติดต่อนะคะ ได้ที่จะพบเจอหรือว่าปรับความเข้าใจกัน มันมีบางอย่างที่ยังคงค้างคาหรือว่ารอคอยบางสิ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ และบางท่านอาจจะรู้สึกว่าท้อในช่วงนี้ ท้อเบื่อเหนื่อยนะคะ อะไรบางอย่างกับตัวเอง ออกไปหากิจกรรมใหม่ๆอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่ากิจกรรมใหม่ๆสิ่งใหม่ๆ มันจะทำให้เรารู้สึกมีความสุข แฮปปี้ มองเห็นไอเดียใหม่ๆในชีวิตของเรา มองเห็นเป้าหมาย สิ่งที่เราต้องการโฟกัส สิ่งที่เราจะทำ เรามาดูอีกค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน 2-3 วันนี้นะ มาดูอีกนะคะ ห้าไม้เท้า เดินหน้าสู้ต่อไปสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ King of Pentacles ค่ะ ไม่ว่าจุดมุ่งหวังในเรื่องของชีวิตจะมั่งคั่งร่ำรวย จะมีความอุดมสมบูรณ์อย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้วเราจะต้องสู้ต่อไปนะคะ สู้ในเรื่องของการไขว่คว้า สู้ในเรื่องของแบบชัยชนะมาให้ได้ หน้าที่การงานการเงินการเติบโต ความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น บ้าน รถ ปลดหนี้ปลดสิน อยากที่จะมีอะไรที่มันโฟลว์ขึ้น อยากมีอะไรที่มันดีๆขึ้น อยากมีอะไรที่มันแตกต่างขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าบางอย่างกำลังที่จะทำให้คุณได้เห็นโอกาสใหม่ๆของการทำเงิน เห็นโอกาสใหม่ๆของการทำงาน เห็นโอกาสใหม่ๆของการสร้าง คิดอะไรเป็นเงินเป็นทอง เขาเรียกว่าสู้กับตัวเอง มีพลังกับตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง แม้บางทีความรักความสัมพันธ์มันจะต้องใช้ทุกอย่างเป็นเครื่องพิสูจน์ ทุกอย่างเป็นเครื่องพิสูจน์หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ความรัก หรือว่าการเงิน ทุกอย่างมันพิสูจน์วัดใจเราหมดเลยนะคะ วัดใจเราว่า เอ๊ะ เราจะเสียเงินช้อปปิ้งอันนี้ไปหรือเปล่านะคะ เราจะเก็บเงินได้ไหมแบบนี้ เช่นกัน ความรักก็เหมือนกัน เอ๊ะ คนนี้จะใช่ไหมนะ หัวใจรู้สึกบอกว่ามันใช่เหลือเกิน แต่ว่ามันยังไม่เกิดอะไรขึ้น มันยังไม่มีการ commitment อะไรเลย มันยังไม่ได้แบบไปถึงไหนเลยแบบนั้น มันก็จะต้องใช้วันเวลาทุกอย่างเป็นเครื่องพิสูจน์ เชื่อในสัญชาตญาณในตัวเรานะคะ บางอย่างที่รู้สึกว่า มันน่าจะใช่นะ แต่เราก็ต้องปล่อยวางว่า มันยังไม่ถึงเวลานะ มันยังใหม่เกินไป มันต้องใช้เวลาที่มากกว่านี้นั่นเองนะคะ และช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ความใจร้อน ความอีโก้นะคะ บางอย่างที่ทำให้เป็นประเด็นหรือว่า toxic บางสิ่งเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ใจเย็นๆไว้นะคะ นับ1ถึงพันนะคะ ออกมาจากสิ่งนั้นที่เกิดจากความวุ่นวายนะคะ ออกมาจากตัวเอง ออกมาหากิจกรรมใหม่ๆให้กับตัวเอง ถ้ากำลังอิ่มตัวกับเรื่องของอะไรอยู่ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความเป็นอิสระในตัวตนของคุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการเงิน ความรักโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่รอคอยและต้องการ และถ้ารู้สึกว่าสัญญาณในหัวใจของคุณ ในจิตวิญญาณของคุณนั้น มันรอคำตอบอะไรบางอย่างอยู่ คุณจะได้รับคำตอบในสิ่งนั้นในอนาคตค่ะ Energy ของคุณในวัน2วันนี้จะเกิดอะไรขึ้น 2ดาบ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ก้าวไม้เท้า เดินหน้าต่อไป อย่ายอมแพ้ค่ะ เพราะสิ่งที่คุณได้มานั้นมันคุ้มค่ากับสิ่งที่รอคอยเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ ความรู้ความสามารถ แล้วก็ความเก่งในตัวตนของตัวเองนะคะ King of Wands นะคะ Knight of Wands แล้วก็ Two of Swords ค่ะ1ดาบนะคะ มีเกณฑ์ได้ตัดสินใจได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองในเร็วๆนี้ อาจจะได้ตัดสินใจกับบางสิ่ง ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นงานนี้ ตัดสินใจที่ได้เริ่มต้นจ็อบนี้ ตัดสินใจที่จะได้ชัดเจนกับการลงแรงลงใจกับตัวเองสักทีหนึ่งกับเรื่องที่อยากที่จะทำกับความใฝ่ฝันที่อยากที่จะทำหรือ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนนะคะ อาจจะติดต่อจากเพื่อนจากอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครบางคนอาจจะอยากที่จะติดต่อคุณพูดคุยกับคุณได้รับข้อความจากใครบางคนนั่นเอง เป็นพลังงานของ King of Wands นะคะ คนที่เป็นคนที่อายุมากกว่านะคะ หรือว่าคนที่มีความเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ หรือว่าคนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานหนักนะคะแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองแบบนี้ เพราะว่าเป็นคนที่อยู่อาจจะเป็นคนไกลจากคุณก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าหนึ่งดาบขึ้นการติดต่อการพูดคุยการ action การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง การได้รับคำตอบอะไรบางอย่างนั่นเองนะคะ บางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังที่จะเดินหน้า move on ไปสู่สิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นการงานใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะคะ อยากที่จะได้งานใหม่ อยากที่จะได้อะไรใหม่ๆ อยากที่จะแบบทำให้รู้สึกว่าอยากที่จะออกจากอะไรเดิมๆมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าผู้คนรอบตัวที่รู้สึกว่ามันทำให้เรา ท้อมันเป็น toxic หรือว่ามันเป็นอะไรที่ energy ไม่ดีแล้ว อยากที่จะออกไปสู่สิ่งใหม่ๆ คุณก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่เหมือนกันนะคะ ได้งานใหม่ ได้คน ผู้นำ ในองค์กรหัวหน้าที่ดีกว่านั่นเอง อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ ว่าคุณจะหาสิ่งนั้นไหมนะคะ คิดเป็น step เลยในการคิดการทบทวนนะคะ การวางแผนนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นี่คือ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ทีนี้ขอขยาย5ไม้เท้าหน่อยนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับ5ไม้เท้า 2ไม้เท้า มองไปยังอนาคตที่ดีกว่า แน่นอนค่ะ ทุกอย่างมีอุปสรรคเกิดขึ้น สิ่งที่เราจะสู้ สู้จากใจเราเอง คุณมีเกณฑ์ที่โยกย้าย หน้าที่การงาน โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย ที่อยู่ที่อาศัยไปที่สิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ชีวิตใหม่ อนาคตที่ดีกว่ากำลังเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ต้องแบบ ไฟนะ สู้นะ ห้ามไม่เท้านะคะ การสู้กับตัวเอง การออกจากอะไรเดิมๆ จากของตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ คิดเยอะคิดมาก ก็ไม่ได้ไปไหนสักที แต่คิดไปด้วยทำไปด้วยลงมือทำไปด้วย อนาคตที่ดีกว่าเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ว่างานใหม่ อนาคตใหม่ ชีวิตใหม่ ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าคุณกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆในชีวิตนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าฮึบพลังของตัวเองขึ้นมาเป็นไฟนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลบ่อยๆในช่วงนี้ หรือว่าได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกลนั่นเองค่ะ ทีนี้ขอขยาย10ดาบนะคะ ขอขยาย10ดาบที่เกิดขึ้นค่ะ9เหรียญ คุณโสด ตอนนี้คุณโสดนะคะ โสดทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินมีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง มีความสามารถที่จะ support ตัวเองได้ทุกอย่างเลย เพราะว่าคุณเป็น Ten of Swords แล้วก็เป็น Knight of Pentacles แล้วนั่นก็หมายถึงว่า ตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องของการงาน โฟกัสเรื่องของการเงิน แล้วก็ชีวิตที่อิสระมากๆ แล้วก็เป็นโสดจริงๆ โสดแบบว่ามี จะออกเดทก็ได้นะ แต่ว่าจะเป็นโสดก็ยิ่งมีคุณค่าในตัวเองมากๆนะคะ ร่ำรวย มีทุกอย่าง ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง enjoy กับตัวเองมากๆเลย เพราะฉะนั้นความเป็นอิสระของคุณนี่แหละ ความที่เป็นหันหลังจากสิ่งที่มันแบบค้างคาเป็นไปไม่ได้สักทีนึง ออกมาจากความโสดและโฟกัสงานโฟกัสเงิน ก็ยิ่งทำให้คุณได้มีงานมีเงินมากขึ้น มีช่องทางอื่นๆมากขึ้นนะคะ และยิ่งรู้สึกว่ายิ่งคุณเป็นอิสระทางอารมณ์ อิสระความสุขกับชีวิตตัวเอง ทุกด้านมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งดึงดูดความรักที่เป็น Soul Connection หรือว่า Twin Flame กลับเข้ามาหาคุณมากเท่านั้นนะคะสำหรับที่แบบยังไม่เจอใครหรืออะไรแบบนี้เช่นกันนะคะ อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะคะทุกคน 5 เหรียญนะคะ ขอขยาย 5 เหรียญค่ะ ขอขยาย 5 เหรียญนะคะ เกิดอะไรขึ้น 7 ดาบ ก็ระวังคนไม่ดีด้วยมิจฉาชีพไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยเหมือนกับว่าเราจะต้องวางแผนใหม่ให้รอบคอบ ดูให้รอบคอบว่าคนนี้ดีไม่ดีอะไรยังไงนะคะ ขอขยาย 7 ดาบค่ะ ทำไมต้องเป็น 7 ดาบ มีใครคิดถึงคุณนะคะ หรือว่าคุณอาจจะคิดถึงใครรอคอยใครก็ได้เช่นกัน ในช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องราวความคิดถึงบางอย่างเกิดขึ้น 4 ดาบนะคะ ใจเย็นๆค่ะ วันเวลาจะพิสูจน์ให้คุณรู้ว่าความจริงมันคืออะไร อะไรใช่ อะไรไม่ใช่ อะไรที่ต้องตัดออกไป อะไรสำคัญ อะไรไม่สำคัญนะคะแล้วก็คนที่รู้สึกว่าห่างๆนิ่งๆจากคุณไป มีอะไรบางอย่างที่รอคอย เขาก็ยังรู้สึกถึงคุณนะคะ ทีนี้ขอขยาย2ดาบนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป ขยาย2ดาบค่ะ ในช่วง 2-3 วันนี้ 3 ไม้เท้านะ 3 ไม้เท้า Three of Wands นะคะ นั่นหมายถึงว่ามีความมุ่งหวัง มีความหวังในใจแน่นอนค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณโฟกัสในอนาคตมากๆ คุณตัดบางสิ่งบางอย่างออกไป อะไรสำคัญไม่สำคัญ คุณโฟกัสอนาคต โฟกัสความฝันของคุณ โฟกัสการงานการเงินนะคะ และนั่นแหละสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกว่าคนโฟกัสแบบอนาคตมากกว่า เป้าหมายในชีวิตที่มีมากกว่า ทำให้คุณรู้สึกว่ามีใครยิ่งอยากที่จะมาโฟกัสคุณมากขึ้น มีใครอยากที่จะเข้ามาหาคุณ มีใครเป็นคนที่ดีกว่าที่เคยผ่านมาเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ เป็นการออกเดทครั้งใหม่ๆ พบเจอคนใหม่ๆนะคะ สิ่งใหม่ๆที่ต้องการแล้วก็รอคอย ขอขยาย9ไม้เท้า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น 2-3 วันนี้ ขอขยาย9ไม้เท้า 6 ดาบนะคะ การรอคอยมันคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าคุณตัดสินใจกับเรื่องบางเรื่องแล้วถึงแม้ว่ามันจะยากเหลือเกิน แต่คุณมีประสบการณ์มากๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น หรืออาจจะมีใครบางคนที่เดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ และอาจจะมีใครบางคนเขาตื่นรู้ถึงความรู้สึกเสียใจแล้วว่าเสียคุณไป แบบนั้นด้วยเช่นกันค่ะเหมือนบางอย่างมันยังไม่จบด้วยสำหรับกรณีบางท่านนะคะ เหมือนกับว่ามันยังไม่จบอะ มันรอคอยคำตอบที่จะได้คุยได้เคลียร์กันอยู่แบบนั้นนะคะ เพราะว่ามีคนอยากที่จะเดินทางมาเจอหรือว่าได้คุยได้เคลียร์ได้หาทางออกในความสัมพันธ์ ขอขยาย6ดาบ เห็นไหมคะ อย่างที่บอกว่ามีใครอยากที่จะเจอกับคุณ มีใครอยากที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ มีใครอยากที่จะติดต่อคุณพูดคุยกับคุณ เป็นคนเก่าๆ คนที่คุณรู้จักแล้ว นั่นเองนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้ รับการติดต่อจากเพื่อนก็ได้เพื่อนเก่าเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันแต่ว่าเป็นเรื่องของความรักก็เป็นเรื่องของ soul connection อย่างที่พูดไปตั้งแต่ใบแรกใครบางคนที่มีความผูกพันบางอย่างกำลังกลับเข้ามา ได้พบเจอกันและอาจจะกลับเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมด้วยนะคะเพราะเรื่องราวของ soul connection ทีนี้แหละบางอย่างที่มันเป็น toxic หรืออะไรก็ตามก่อนหน้านี้ มันเกิดขึ้นหนึ่งดาบคือการตัดสินใจ ว่าจะเป็นไปอย่างไรอยู่ที่คุณตัดสินใจอยู่ที่คุณเลือกคุณจะได้รับชัยชนะนะคะเพราะว่าคุณเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจนะคะทีนี้ไม่ว่าจะเป็นลงทุนในเรื่องของการทำอะไรธุรกิจหน้าที่การงานพูดคุยการเจรจากับใครให้ใช้ความใจเย็นนะคะค่อยๆคุยด้วยเหตุและผลแล้วก็ค่อยเจรจาแล้วก็ถ้าจะลงทุนทำอะไรหุ้นส่วนทำอะไรโยกย้ายการงานหรือว่า ลงทุนอะไรแบบนี้เรื่องของการเงินอะไรก็ตามก็ขอให้ คุยเจรจากันให้เรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นสัญญาแบบนี้นะคะ รอบคอบในเรื่องของการเดินทางนะคะรอบคอบในเรื่องของอารมณ์มีหลักการมีเหตุและผลไว้นะคะดึงสติดึงสมาธิเราขึ้นมานะคะ ทีนี้ขอขยาย King of Swords ค่ะ ความหมายของ King of Swords มีใครเข้ามาอยากที่จะ action กับคุณ นะคะเหมือนกับว่าอาจจะอยากคุยอยากติดต่อค่ะเพราะว่ามันชัดเจนมากๆเลยนะคะ ขอขยาย7ถ้วย จริงๆนะคะด้านหลังเป็น1เหรียญ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการ offer บางอย่างนะคะได้รับของขวัญได้รับการ offer ได้รับเงินได้รับโอกาสได้รับงานโอกาสใหม่ๆอาจจะมีใครเข้ามาให้โอกาสงานใหม่คุณก็ได้หยิบยื่นโอกาสบางสิ่งบางอย่างให้หรือว่าทำอะไรใหม่ๆเกิดทำอะไรใหม่ๆหรือว่าโอกาสใหม่ๆในการสร้างเงินสร้างงานที่จะเกิดขึ้นนะคะหรือว่าคุณมี passion บางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้หยิบจับอันนี้เป็นงานเป็นเงินเกิดขึ้นมาก็ได้เช่นกันนะคะหรือว่าอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่นะคะจากใครบางคนนะคะเป็นหัวหน้างานแบบนี้ก็ได้ให้โปรเจกต์นี้มาแล้วโปรเจกต์นี้รู้สึกว่าเงินมันเยอะกว่างานที่ทำก็ได้เช่นกันนะคะหรือว่าการได้รับของขวัญบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือในเรื่องราวของความรักอาจจะมีใครเข้ามาขอโอกาสคุณในการคุยการพูดคุยหรือว่าขอโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ทำความฝันความสัมพันธ์ให้เป็นจริงให้เกิดขึ้นจริงอีกครั้งนะคะแบบนั้นนั่นเองค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องพลังงานบางอย่างของใครบางคนที่ ยังรอที่จะได้คุยได้ตกลงในความสัมพันธ์ได้ชัดเจนได้เคลียร์กันรอคอยที่จะได้ commitment หรือว่าได้สานความสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะ ไม่ได้ติดต่อหรือว่ามันอาจจะจบไปแล้วก็ได้เช่นกันนะคะ มีใครส่อง ในกรณีบางท่านนะคะมีคนที่แบบ ส่องคุณอยู่ในโลกโซเชียลดูคุณอยู่คิดถึงคุณอยู่ฝันถึงคุณอยู่รู้สึกถึงคุณอยู่นะคะแล้วก็รอ action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็รอ offer อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณด้วยขอพลังงาน Romance Angels ค่ะ Keep an open mind your soulmate ของคุณเป็นคนที่แตกต่างจากคนที่คุณเคยเจอ You deserve love คุณน่ารักคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดี และความรักนั้นจะต้องเป็น Is it safe for you to love ต้องเป็นความรักที่ปลอดภัยด้วยนะคะ Financial and Career นะคะ คุณอาจจะต้องโฟกัสเรื่องของการเงินการงาน หรือว่าตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องของการเงินการงานนะ และคู่ชีวิตจริงๆของคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานเก่งก็ได้ เพราะว่าขึ้นเป็น King of Pentacles แล้วก็ King of Wands นั่นก็คือคนที่มุ่งมั่นในการทำงานหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองทำธุรกิจหน้าที่การงานเยอะแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ และแน่นอนค่ะชีวิตความรักก็สะท้อนในเรื่องของการเงินการงานที่สำคัญมากนะบางอย่างต้องรอคอยการ success บางสิ่งบางอย่างต้องรอคอยการสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่แบบนั้นนะคะ Give your relationship นะคะ a chance นะคะ work on your partnership ค่ะ คุณมี partner ที่แตกต่าง passion บางอย่างกำลังที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่ามีใครมาจุดประกาย จุดไอเดียบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้กับคุณ เช่น จุดประกายความฝันอะไรใหม่ๆของคุณก็ได้ หรือว่าปลุกคุณขึ้นมาจากพลังงานบางสิ่งอย่างในการตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างเช่นกันในเรื่องของการตื่นรู้บางสิ่ง บางคนที่เป็น soul connection นะคะ หรือว่า twin flame อาจจะได้ตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น ว่าจริงๆแล้วคุณคือเนื้อคู่คุณคือคนที่ใช่นะคะ ที่จะได้แบบทำให้ความสัมพันธ์นี้มันถูกต้องและเกิดขึ้นจริงนะคะ เป็นอนาคตความฝันที่เป็น long term relationship หรือว่าการ commitment กันเกิดขึ้น แล้วก็บางท่านอาจจะได้ตื่นรู้ในตัวเอง ตื่นรู้ในเรื่องของการค้นหาตัวเองเจอ ค้นหาในเรื่องของการงานเจอจริงๆแล้ว งานฉันต้องไปยังไงนะคะ หรือว่าชีวิตฉันจะต้องไปทางไหน บางท่านอาจจะยังมองไม่เห็น หรือว่าค้นหาตัวเองยังไม่เจอ มันถึงเวลาที่คุณได้ตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างในตัวเองแล้ว ลองออกไปหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง ค้นหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง แล้วจะทำให้คุณรู้สึกว่านี่แหละ คือสิ่งที่คุณพราวแล้วก็ภูมิใจในตัวตนของตัวเองมากๆเลย เพื่อที่จะสร้างชีวิตอย่างที่คุณต้องการแล้วก็รอคอยได้ ขอคำตอบของนางฟ้านะคะ Not the right time ขอคำตอบของนางฟ้า Let's go ค่ะ เดินหน้าไปต่อเลยนะคะ แล้วก็ if you believe ถ้าคุณเชื่อ the situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น no need to worry นะคะ อะไรก็ตามแต่เชื่อว่าทุกคนเข้าใจ energy พลังงานที่ไพ่อยากที่จะไกด์อยากที่จะสื่อ แน่นอนถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าบางอย่างมันเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ในความสัมพันธ์หรือว่ามันเพิ่งเริ่มต้นในเรื่องของชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราสู้กับมันมามากเลยเราอยากมีงานมีเงินขึ้น เราอยากมีความรักแต่เราเพิ่งรู้จักกันความสัมพันธ์มันก็ยังเพิ่งเริ่มนะคะ ทีนี้ขอคำตอบ Wealth ค่ะ ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะเกิดขึ้นกับเงินกับคุณนะคะ เพราะว่ามันขึ้นเรื่องของการเงินการงานเกิดขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นคู่ของคุณที่แตกต่างแสดงว่าเขามีเรื่องของการใส่ใจบุคคลรอบข้างใส่ใจบริวารด้วยความเป็น The Emperor ด้วยความเป็น Divine Masculine เพราะฉะนั้นเขาคนนี้มีความคิดการวางแผนอนาคต แล้วก็การดูแลบุคคลรอบข้างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขา เพราะว่าคุณเจอพลังงาน soulmate ที่แตกต่างนะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่าทึ่งมากๆในตัวตนของเขานะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบในตัวเองนะคะ ขอพลังงานของไพ่ใบนี้ Career การเงินการงานเห็นไหมคะ Diamond นะคะ คือเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะได้ของขวัญ ได้เซอร์ไพรส์บางอย่างในเรื่องของการเงินที่จะเกิดขึ้น The Wheel The High Priestess ค่ะ เหมือนกับว่าคุณรู้ ใช้ intuition ของคุณนะคะ สะท้อนถึงบางอย่างที่คุณอยากที่จะทำ สะท้อนบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการ แล้วก็ดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นขึ้นมา benefit สิ่งนั้นขึ้นมา คุณรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณรู้ว่าคุณจะต้องไปในทิศทางไหน คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร เพราะฉะนั้น inspiration นะคะ third eye ของคุณขึ้นมา เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณคือใคร ความสุขของคุณคืออะไร happiness ค่ะ และคุณเป็นคนที่คู่ควรแค่ไหนที่จะได้รับความรักที่ดีแล้วก็ success ประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่อง บางท่านอาจจะดีกว่าใครที่เขาเป็นผิวสีเข้มนะคะ ผิวสีเข้ม ผิวสีน้ำผึ้งแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นพลังงาน energy ที่สวยมากๆเลยจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เสียงดังมากๆเลยรบกวนนะคะ ก็ขออภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรง happy มีความสุขนะคะ ยิ่งโสดยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยนะ นี่คือเป็นเรื่องของการเงินการงานล้วนๆเลย แล้วก็คุณค่าที่คุณคู่ควรมากๆ ที่จะได้รับในสิ่งที่คุณรอคอยและต้องการทุกเรื่อง ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรง วันนี้สวัสดีค่ะ